ครับเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกับผมชื่อนายพุทธิชัยหวานใจและนางสาววริศราเพชรแก้วครับ ครับในวันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อการประกันคุณภาพการศึกษาแต่ละระดับและประเภทการศึกษาครับ ซึ่งก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆทำแบบทดสอบกันก่อนครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ความหมายของการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ ก็คือ การดำเนินการอย่างมีระบบแบบแผน ก็คือการดำเนินการอย่างมีระบบแบบแผนนะครับ ซึ่งจะมีการควบคุมคุณภาพ การตรวจสอบคุณภาพ และก็การประเมินคุณภาพนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดความมั่นใจ ในมาตรฐานและก็การผลิตผลผลิต การผลิตผลผลิตผลลัพธ์ทางการศึกษา ครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยการประกันคุณภาพภายใน และก็การประกันคุณภาพภายนอกครับ ซึ่งการประกันคุณภาพภายในนะครับ ก็จะเป็นการประเมิน การติดตามและก็การตรวจสอบภายในสถานศึกษา ก็คือบุคลากรภายในสถานศึกษา เป็นผู้รับผิดชอบครับ ครับ แล้วก็การประกันคุณภาพภายนอกนะครับ ก็จะเหมือนกับ สถานก็จะเหมือนกับการประกันคุณภาพภายใน แต่ว่าจะเป็นการประเมิน นอกสถานที่นะครับ โดย มาตรฐาน โดยสำนักงานรองรับมาตรฐานและก็ สำนักงานรองรับมาตรฐานนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นแนวคิดการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ แนวคิดการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ เนื่องจากสถานศึกษานะครับ มีการมีแนวโน้มที่จะขยายตัวเพิ่มมากขึ้นครับ และอุปกรณ์ต่างๆที่จะเพิ่มมากขึ้น และก็จะมีการเข้าสู่สมาคมอาเซียน สาธารณชนนะครับเห็นถึงปัญหาจึง มีแนวคิดการประกันคุณภาพการศึกษา โดยการพัฒนาการศึกษานั่นเองครับ ครับการประกันคุณภาพ การศึกษาภายในสถานศึกษานะครับ ก็จะมีหลักการสำคัญของการประกันคุณภาพ มีสามประการคือ จุดมุ่งหมายของการประกันคุณภาพภายในเนี่ยก็เพื่อที่จะ ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพ ให้เกิดกับผู้เรียนนั่นเองครับ ครับการที่จะดำเนินการให้บรรลุเป้าหมาย ตาม คำกล่าวข้างต้นที่กล่าวมานะครับ จะต้องทำให้การประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการจัดการ และ การทำงานของบุคลากรในสถานศึกษา จะต้องมีการวางแผนพัฒนา ปฏิบัติการให้มีเป้าหมายชัดเจนครับ การประกันคุณภาพ เป็นหน้าที่ของบุคลากรทุกคนในสถานศึกษาครับ โดยจะไม่เบี่ยงเบนไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ซึ่งสถานศึกษา ดำเนินงานจะต้องให้ผู้เกี่ยวข้อง เช่น ผู้เรียนชุมชน เขตพื้นที่การศึกษานะครับกำหนดเป้าหมาย วางแผนติดตาม ประเมินพัฒนา ปรับปรุง เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้รับการศึกษาที่ดีครับ ซึ่งจะเป็นไปตามความต้องการของสังคมและประเทศชาตินั่นเองครับ กระบวนการประกัน คุณภาพ พี ดี ซี เอ นะครับ จะประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอนก็คือ การร่วมกันวางแผนก็คือ planning การร่วมกันปฏิบัติตามวางแผนก็คือ doing การร่วมกันตรวจสอบ checking การร่วมกันปรับปรุง action ครับ
สี่นะคะ เกณฑ์มาตรฐานตัวชี้วัดการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาค่ะ จะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง การประเมินผลการเรียนการสอนค่ะ เพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน สอง การพัฒนาหลักสูตรค่ะ เพื่อให้หลักสูตรตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียนและสังคม สาม การบริหารจัดการ การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพภายในสถานศึกษาค่ะ และสี่ เป็นการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วน การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้และส่วนเสียค่ะ เช่น นักเรียน ผู้ปกครอง และครูค่ะ ห้า นะคะ กระบวนการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาค่ะ จะเป็นการประเมินผลค่ะ และติดตามการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานของการศึกษาค่ะ โดยบุคลากรของสถานศึกษา หรือโดยหน่วยงานต้นสังกัดที่มีหน้าที่กำกับดูแลสถานศึกษานั้นๆ โดยมี สาม ขั้นตอนค่ะ หนึ่งนะคะ การควบคุมคุณภาพเป็นการกำหนดมาตรฐานคุณภาพของการศึกษา ขออภัยค่ะ การควบคุมคุณภาพเป็นการกำหนดมาตรฐานคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาค่ะ สอง การตรวจสอบคุณภาพเป็นการตรวจสอบและ ติดตามผลการดำเนินงานของสถานศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานค่ะ สาม การประเมินคุณภาพเป็นการประเมินคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยสถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัด ในสังกัดในระดับเขตพื้นที่ที่การศึกษาและระดับกระทรวงค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างกระบวนการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะคะ หนึ่งค่ะกำหนดมาตรฐานการศึกษา สอง จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา สาม จัดระบบบริหารและสารสนเทศ สี่ ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ห้า ติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา หก ประเมินคุณภาพภายใน เจ็ด รายงานประเมินการประเมิน ขออภัยค่ะ รายงานประเมินคุณภาพ แปด พัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะ หก ค่ะ จะเป็นการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกค่ะ แนวคิดและหลักการของการประเมินคุณภาพภายนอกนะคะ จะเป็นการประเมินโดยใช้รูปแบบกัลยาณมิตรประเมินค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะคะ หนึ่งค่ะ เพื่อตรวจสอบยืนยันสภาพจริงในการดำเนินงานของสถานศึกษาค่ะ และประเมินคุณภาพการศึกษาตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดค่ะ สองค่ะ เพื่อให้ได้ข้อมูลซึ่งช่วยสะท้อนให้เห็นจุดเด่นจุดด้อยของสถานศึกษาค่ะ เงื่อนไขของความสำเร็จและสาเหตุของปัญหาค่ะ สาม ช่วยช่วยเสนอแนวทางปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาแก่สถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัดค่ะ สี่ค่ะ ช่วยส่งเสริมให้สถานศึกษามีการพัฒนาคุณภาพและประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่องค่ะ และห้านะคะ เพื่อบำรุงผลการประเมินการขออภัยค่ะ เพื่อรายงานผลการประเมินคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสาธารณะค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยจับกลุ่มกลุ่มละสี่คนนะครับ แล้วก็สรุปแต่ละหัวข้อออกมาครับ จับกลุ่มได้เลยครับ
ครับสำหรับกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อความหมายของประกันคุณภาพนะครับ ประกันคุณภาพหมายถึงการทำกิจกรรมหรือการปฏิบัติภารกิจหลักอย่างมีระบบตามแบบแผนที่กำหนดไว้ โดยมีการควบคุมคุณภาพ การตรวจสอบคุณภาพ และประเมินคุณภาพ เพื่อให้เกิดความมั่นใจในคุณภาพมาตรฐานของดัชนีชี้วัดกระบวนระบบกระบวนการผลิต และผลลัพธ์การจัดการศึกษาครับในส่วนของประกันคุณภาพภายนอกนะครับ ประกันคุณภาพในภายในขอไปครับประกันคุณภาพภายในหมายถึงการประเมินผลและการติดตามตรวจสอบคุณคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาภายใน โดยบุคลากรทางสถานศึกษาหรือหน่วยงานต้นต้นสังกัดมีหน้าที่กำกับดูแลสถานศึกษานั้นๆ ส่วนประกันคุณภาพภายนอกนะครับ ประกันคุณภาพภายนอกหมายถึงการประเมินและการติดตาม ตรวจสอบคุณภา มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาภายนอก โดยสำนักงานรับรองมาตรฐานคุณภาพการศึกษาหรือ บุคคลหรือหน่วยงานภายนอกสำนักงานดังกล่าวรับรอง เพื่อเป็นประกันคุณภาพ การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษาสถานศึกษาครับ
ระบบและกลไก ระบบและกลไกหมายถึงขั้นตอนการดำเนินงานต่างๆ ที่มีความสัมพันธ์และเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ โดยโดยอาศัยบุคลากร ทรัพยากร กฎเกณฑ์ มาตรการ แนวปฏิบัติ และปัจจัยต่างๆ เป็นกลไกในการดำเนินงานบรรลุเป้าหมาย ความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษา การประกันคุณภาพการศึกษามีความสำคัญในการยืนยันมาตรฐานการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและสังคม ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระยะยาว ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ในส่วนของกลุ่มที่สองนะคะ แนวคิดและก็แนวทางในการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ แนวคิดนะคะมุ่งเน้นการจัดการบริหารอย่างเป็นระบบมีแบบแผนนะคะ สามารถตรวจสอบได้ โดยมีเป้าหมายนะคะ เพื่อพัฒนาการศึกษาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้รับบริการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะพวกเรากลุ่มที่สามนะคะ ก็เป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาค่ะ หัวข้อที่หนึ่งหลักการสำคัญของการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษามีสามประการคือ หนึ่ง จุดมุ่งหมายของการประกันคุณภาพศึกษา คือการที่สถานศึกษาร่วมกันพัฒนาปรับปรุงคุณภาพ ให้เป็นไปตามมาตรฐานค่ะ สอง การที่จะดำเนินให้ การที่จะดำเนินให้บรรลุเป้าหมายตามข้อหนึ่ง ต้องทำให้การประกันคุณภาพการศึกษา เป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการค่ะ สาม การประกันคุณภาพเป็นหน้าที่ของบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา ซึ่งทุกคนจะต้องร่วมมือกันในการดำเนินงานค่ะ
สอง กระบวนการประกันคุณภาพภายใน ตามแนวคิดของการประกันคุณภาพมีสามขั้นตอนคือ สองจุดหนึ่ง การควบคุมคุณภาพเป็นการกำหนดมาตรฐานคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้เข้ากับ มาตรฐาน สองจุดสอง การตรวจสอบคุณภาพเป็นการตรวจสอบและติดตามผลการดำเนินงานของสถานศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด สองจุดสาม การประเมินคุณภาพ เป็นการประเมินคุณภาพการศึกษาของสถานสถานการศึกษาโดยการโดยสถานศึกษาและหน่วยงานสังกัดในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับกระทรวง
กระบวนการประกันคุณภาพภายในตามแนวคิดของหลักการบริหารที่เป็นกระบวนการครบวงจรนะคะ มีสี่ขั้นตอนนะคะ หนึ่ง การรวมกันการร่วมกันวางแผน สอง การร่วมกันปฏิบัติตามแผน สาม การร่วมกันตรวจสอบ และสี่นะคะ การร่วมกันปรับปรุงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะพวกเรากลุ่มที่สี่นะคะ เกณฑ์มาตรฐานตัวชี้วัดการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษานะคะ ประกอบด้วยดังนี้ค่ะ หนึ่ง การประเมินผลการเรียนการสอน เพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนค่ะ สอง การพัฒนาหลักสูตรเพื่อให้หลักสูตรตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียนและสังคมค่ะ
ส่วนข้อสามนะคะ การบริหารจัดการค่ะ โดยเป็นการจัดการที่มีประสิทธิภาพในสถานศึกษาค่ะ ข้อสี่ค่ะ การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น นักเรียน ผู้ปกครอง และครูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของพวกเรานะคะก็ได้หัวข้อการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอก ความหมายนะคะเป็นการตรวจสอบคุณภาพของสถานศึกษาตามมาตรฐานที่กำหนดโดยดำเนินการโดยหน่วยงานภายนอกเช่น สมส สอง มุ่งเน้นให้สถานศึกษาปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
แนวคิดและหลักการของการประเมินคุณภาพภายนอก หนึ่ง ใช้ระบบกลไกตรวจสอบย้อนกลับ เพื่อยืนยันผลการดำเนินงานของสถานศึกษา สอง ช่วยค้นหาจุดแข็งและจุดที่ต้องปรับปรุงเพื่อพัฒนาให้ดีขึ้น สาม ส่งเสริมการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สี่ รายงานผลการประเมินให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาการศึกษา ขอบคุณค่ะ
ครับ จากที่เพื่อนๆได้เรียนรู้มานะครับ จะสรุปได้ว่าการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ จะเป็นกระบวนการที่ว่าจะช่วยรักษาแล้วก็ ทำให้การเรียนการสอนเนี่ย มีคุณภาพแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ ครับ ต่อไปนะครับจะให้ทุกคนเนี่ยทำแบบ ทดสอบหลังการเรียนรู้นะครับ